ว้าย บ่ได้เอานั่นมา จ๊ะเอ๋ <laughs> ดาวพอดผ้า สวัสดีครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ ทุกๆ บ้าน ท่านกิตติ สวัสดีครับ ลูกชาย ลูกชายมาแล้ว บ่ได้เอาหน้าต่างมา สวัสดีครับ พ่อ อบต. เสือ ลูกชาย สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีจ้า พี่เสือ จากสาวพรผ้า โอ้ แต่ก็มา สวัสดีครับผม กราบงามๆ เด้อ <laughs> ฮอดบ้านแล้วบ่ คุณกิตติ สวัสดีจ้า จากสาวพรผ้า พ่อนอนหรือยังครับ บ่ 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 บ่ได้นอนเลย วันนี้บ่ได้นอนดอก <laughs> สอดแจ้งก่อนละ <laughs> บ่ได้นอน บ่ได้นอน บ่ได้เอาเนาะ ตั้งกล้องมา โอ้ ใจบวกๆ มาใส่ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีจ้า เสือ โอ้ ใจก่อนมา พี่คม สวัสดีครับผม <laughs> ยังยันวาง ยันวาง แม่น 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 ยันวาง <laughs> ว่าแต่ ยันวาง ยันวาง สอดแจ้งปัด <laughs> คุณกิตติ สวัสดีจ้า ว่าซั่นจ้ากัน พี่มาดามเด้อ กับพี่มาดาม สวัสดี อันลูกชายกิตติ ฝนตกดินเด่น <laughs> เสือ เสือ โอ้ยล่ะ เสือตายแล้วมาอีกแล้ว เลิบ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  บัดนี้ โอ้ ใจก่อนมาหาพี่มาดาม ขอบคุณหลายๆ ครับผม เดี๋ยวยังกินแลงเนาะมื้อนี้ โอ้ อากาศว่า เอ้ย เกือบเฮาก็ <laughs> เปียกบ่จ้าบ่ครับบ่เปียก <laughs> นั่งอยู่ในร่ม ตกเรียนมันก็เซาตกเรียนเบิด มื้อเลยมื้อเบิดคืน มันก็เซา ได้หยังกินแลงมื้อนี้ หยังกินแลงน้อเนาะ ลูกชายได้หยังกินแลงน้อลูกชาย ทางนี้ฝนบ่ตกแต่เปียก <laughs> ไปแล่นบ่ไปแล่น เลยเปียกว่ะโอ้ใจกอดมา สาวพันฟ้าขอบคุณหลายๆครับผม ไปแล่นน่ะแล่นบ่มื้อนี้ เหงื่อแตกเหงื่อแตกแม่นๆๆเหงื่อแตก <laughs> ไปแล่นเด้แล่นออกกำลังกาย โอ๊ยจับอันนี้เอา บ่ได้เอาแนวขาตั้งกล้องมาเนาะ <laughs> โอ๊ยหลอกหลายเด้อน้ำตาบัดนะ <laughs> น้ำตา สั่นออกมา คักขนาด พอได้ตั๋วเครื่องบินสองที่นั่งไปเที่ยวสงกรานต์ ต่างประเทศไปเยี่ยมญาติพ่อที่เยอรมันจะได้ไปเจอ พี่แซมมี่ <laughs> เอ้าสงกรานต์สิไปเที่ยวเยอรมันนี่ติลูกเฮา ได้ตั๋วเครื่องบินสองอันเลยเนาะเฮาเนาะ ไปเยี่ยมญาติ ที่เยอรมันจะได้เจอ พี่แซมมี่ลูกชายว่าโอ้ใจกอดมากสีดำ คนหลายๆครับผม ใส่ก็หัวใจ บวกๆมาให้3ดวง6ดวง9ดวงหมดนะ <laughs> คนหลายๆครับผม นอนฟังเสียงฝนเลยนะ โอ้ใจกอดมา สาวหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับผม บ่ได้ล้นดอกมันจัก ครึ่งชั่วโมงเนาะ เปียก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 เลยล่ะ <laughs> ตกดินดีอยู่นี่คืออยากตกอยู่ในกระตกได้แปลกอยู่เลย คืออยากตกอยู่ในกระตก สวัสดีครับพี่สาวบ้านนาสวัสดีจากรถไฟยาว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 ไปยาวไปเลยนะ <laughs> ยาวไปใส่อีก <laughs> บ่แล้วบ่ได้เอาแนวตั้งกล้องมาสำเนียง เราสิบ่ได้ไล่เนาะ ดีจ้าคุณจิตติ จากกัน สาวนา ในยังกินแรงเนาะพี่กรมมื้อนี้ได้ยังกินแรง ขนมปังคือเก่าบ่ ขนมปังกับซีดบ่ จ๊ะเอะมาแล้ว <laughs> พี่เสือสวัสดีจ้าโอ้ใจก่อนมาสวัสดีครับสาวไทย คนงามคนสวยรวยน้ำใจ คนหลายๆครับสวัสดีเด้อครับสวัสดีมีความสุข กินซีดกินซีดว่ะ โอ้ยนี่มาขัดน้องเพิ่นเนาะตาดำเพิ่นนี่เนาะ <laughs> กินซีดกินซีดเลย <laughs> ทางพี่บ่กินเด้อเขาว่า กินขนมปังบ่ทางพุ่นเนาะกินขนมปังกับซีดเนาะ เลิฟนะครับพี่เสือเลยโอ้ใจก็กอดมาขอบคุณหลายๆครับเลิฟๆครับผม สาวไทย เดี๋ยวไปซื้อเสื้อรอ ส่วนแม่สาวไทยไปส่วน <laughs> เดี๋ยวไปซื้อเสื้อ รอ ส่วนแม่สาวไทยไปนำว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ยเอื้อนแม่แล้วบ่บัดนี้ <laughs> ได้สงกรานต์เนาะ <laughs> พุ่นๆนะไปซื้อเสื้อรอ <laughs> แม่เพิ่นว่า <laughs> ซื้อเสื้อรอซื้อเสื้อรอว่า <laughs> สวัสดีจ้าไอ้เสือว่าซั่นนะ น้องโนะสาวมนสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อครับเป็นไงน้อทางพุ่นหนาวบ่น้อ สวัสดีจ้าคุณจีดมาจากกัน สาวไทย หัวขวดอากๆลูกชายก็ได้ถือใจก็ได้ มื้อนี้มาเบิ่งนกเขาเด้ <laughs> แล้วเขาเรียกอะไร <laughs> ว่าโนะ น้องโนะ น้องโนะน้องมนต์ <laughs> น้องมนต์สวัสดีจ้าแต่ว่าพี่กุ้มสวัสดีจ้าโอ้อากๆมา มาฟังเสียงฝนเสียงฝนจาก ผิวดำสวัสดีครับบ่าวหนูหูอากา ใส่กิติก็ได้ อีกีสวัสดีครับจากน้องมนต์เด้อกับสวัสดีพี่ไส้ <laughs> นกเขาหรือนก เฮาน้อตัวนะหมูอากากอากว่า น้องมนต์ก็หัวหน้าเขียวมา พี่ยืมเม็ดหนึ่งเด้อเด้อน้องมนต์พี่ยืมเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งอะไร <laughs> เอ้ายังบ่ ลืมบ่ มากินมันสมองพร้อมเด้ว่าซั่นว่า <laughs> หิวหิวหิวว่าเลยหิวมันสมองเลย โอ้ยจะได้กินจะได้อิ่มมันคักอยู่แล้วล่ะ ต้มจะโดนแล้วเนาะมันสมองเนาะ ได้เลยหมดแผงก็ได้หมดแผงก็ได้ <laughs> แผงก็ได้ว่าซั่นว่า สมมุติว่า <laughs> หาดีนะ พี่น้องก็พอกันแล้ว <laughs> โอ้น่าเกลียดว่าบัดนี้ โอ้ยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะถือวางไว้โต๊ะ วางไว้โต๊ะ บรรยากาศเขียว หญ้าถูกฝนเนาะเขียว ระหว่างนกเขาบ่ขันกับนกกระจอกกินน้ำ นกตัวใดน่าสงสารกว่ากันน้องมนต์ว่า <laughs> จักทุ่มแล้วจักทุ่มแล้ว จักทุ่มแล้วโอ้ยลงในกาศ 6 ทุ่ม 50โอ้35แล้วอยู่พี่ อยู่พี่6 ทุ่ม 35แล้วอยู่พี่ พ่อเร็วๆพ่อเครื่องบินออกตี 1ออกจากเทพไปเยอรมัน4 ชั่วโมงว่าซั่นลูกชายว่าได้ก็คุ้มมาเลย พ่อฟ้าวเร็วเด้อพ่อเอ้ยลูกชายว่า ออกตี 1นี่ออกตี 1นี่ไปเยอรมันเลยเนาะ โอ้ใจบวกๆมาขอบคุณหลายๆครับลูกชาย ใต้เสีย ตอบเบิ่งดูซั่นว่า <laughs> นกเขาว่ากันกับ จอบกินน้ำไปเลยมันก็พอกันแน่เนาะ พอกันละ ตอบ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 ละหัวอาหัก เขาว่าขัน มันก็มาขันเนาะ กับนกกระจอกกินน้ำ นกกระจอกกินน้ำมันก็ บ่ก็มันก็ อิ่มเนาะคราวเดียวเนาะ <laughs> ไปซื้อของก่อนเด้อจ้าขอบคุณหลายๆครับน้องสาวขอบคุณหลายๆครับบ่มีอ้ายบ่มีซั่นว่า แนวชอบกินไข่ซั่นว่าบ่มี มีบ่อ้ายว่าซั่นมีหยังน้อบาดนี้เนาะผู้ใดน้อบาดนี้เนาะแนวชอบกินไข่บัดนี้เนาะ เดินทางปลอดภัยเด้อครับน้องมนต์ น้องนกน้องมนต์น้องนก บายจ้าน้องมนต์จากพี่มาดามนอนแล้วนะพ่อเสือ ครับ ฝันดีเด้อลูกชายขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ ตัวใด ตัวใดน่าสงสาร <laughs> ตัวใดน่าต้องการก็ ส่ำกันนั่นล่ะเนาะแม่นบ่ ส่ำกันนั่นล่ะ แมวชอบกินไข่ดีจ้าท่านว่าจากพี่มาดามฝันดีจ้ากุฏิจากพี่มาดามเด้อครับผม ส่ำกันนั่นล่ะเนาะเบิ่งจั่งหนึ่งก็ไก่ตัวสาทั้งสองตัวเนาะ <laughs> เอ้ยนั่นแหละมาบอกเนาะ <laughs> ตัวเมียน่าสงสารที่สุดแม่นๆๆตัวเมียน่าสงสารที่สุดแม่นๆๆบัดใดนะตัวเมีย ตัวเมีย <laughs> ตัวเมียน่าสงสารที่สุดแม่นๆๆๆตัวผู้มันบ่ขันเนาะ ก็กินน้ำมันก็กินบ่เพียเมียเนาะตัวผู้มันก็คือว่านั่นล่ะกิน นิดเดียวน้อยๆมันก็ อิ่มแล้วเนาะ <laughs> โอ้อากๆมา <laughs> ใจขนาด สาวไทยหัวใจกอดมากขอบคุณหลายๆครับผม จักนาทีแล้ว12นาทีเนาะเหลืออยู่12นาที จัก20กว่านาทีพอ เหลือ8จ้าพี่เสือหัวใจกอดมา ตากลมสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ หัวใจก็กอดมาสาวไทยขอบคุณหลายๆครับผม <laughs> มักเสียงฝนมักเสียงฝนเลย มักเสียงฝน ว่าเสียงฝนนี่มันเสียงน้ำนี่เสียงน้ำมัน บ่อปลาเลย บ่เป็นเสียงฝน ฝนเซาแล้วมันรินซื่อๆมันรินซื่อๆ มักเสียงฝนมักเสียงฝนเลย ทางพุ่นบ่ตกเนาะทางพุ่นบ่ตกหนาวหนาวหนาวว่างี้ จ๊ะเอ๋มาแล้วรักจากใจ เลือบเก่าจ้าพี่เสือหัวใจกอดมา สวัสดีครับผมถ่ายให้เบิ่ง เนี่ย บ่อปลา <laughs> ถ่ายเบิ่งแหน่บ่อปลาเบิ่ง ส่งบ่อปลา เห็นบ่ เห็นบ่ ปลา ใส่มันอยู่ <laughs> ไปจับเอาดิ เลือบโตจากพี่เสือหัวใจก็กอดมาขอบคุณหลายๆครับ หัวใจก็กอดมาซ้ำหัวเอากล้องตั้งไว้นี่ล่ะจ้าแต่ว่า เรียนน้ำเลยเนาะบ่แม่นเสียงคนเสียงน้ำ มีปลาบ่จ้ามีครับมี ปลา ซุ่มปลาคาบปลานั่นน่ะ มีอยู่ เสียขึ้นบ่อนตามตรงนั้นนอนเดี๋ยวจนตื่นเนาะ <laughs> โอ้เจอกวาดมา ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงแม่นอันนี้ปลาเลี้ยงอันนี้กินอาหารมันเลย กินอาหารเอาอาหารให้มันกิน ลูกสาวคนนั้นไปบ่ได้เลี้ยงลูกสาว ธรรมชาติมันเลี้ยงไว้ทบเบิ่ง เขาเจ้าเลี้ยงไว้ทบเบิ่ง จ้าเอ๋มาแล้ว อยากให้รู้ว่ารักเลิฟ 17จ้าเลิฟ17จ้าพี่เสือโอ้ใจกอดมาขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับผมมีความสุขเด้ออยากให้รู้ว่ารัก อย่างที่บายมา โอ้ใจกอดมาให้ สาวเบิ่งกับใส่กับแว่นตาดำมาเลย แว่นตาดำมา ซื้อกินขนาดนะมักขนาดว่าแว่นตาดำเนาะ นี่เราครับโอ้ใจกอดมาป้า ขอบคุณหลายๆครับผม ลูกสาวหลายเนาะ จ้าบ้านนี้แม่ลูกสาวหลายเนาะ <laughs> สาวจักคนหนึ่งสองสามสี่ห้าคนเลย หกคนแล้ว สาวก็เฝ้าผู้บ่าวเลยเนาะ ยัน ผู้สาวตะเวนมาจีบเป็นเลยเนาะมันส่งเงินบ่ <laughs> นั่นแหละ หัวอากเอาไว้เพิ่นเรียกกันรูปมัน ลูกเขาเอิ้นหยังก่อนเขาเอิ้นสีเขียวหยังก่อนเขาเอิ้น ยิ้มแก้มบุ๋มบ่ให้เลย หัวอากออกมา ผู้บ่าวคนเดียวแม่เขาแม่นผู้บ่าวคนเดียว ในหนังเพิ่นว่าผู้สาวข้าใครอย่าแตะเนาะในหนัง ว่าในโลกโซเชียลในโลกความจริงผู้บ่าวข้าใครอย่าแตะแม่นบ่ <laughs> ผู้บ่าวข้าใครอย่าแตะ มาแล้วลูกสาวพ่อมา พ่อเสือพ่อเสือว่าซั่นว่า สาวน้อยเนรนี่สวัสดีครับลูกสาวสวัสดีครับผม สวัสดีครับเลือก12จ้าพ่อกันลูกสาวขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณหลาย บ่เฝ้าบ่ได้เนาะแม่นบ่ ต้องเฝ้าแล้วบ่เฝ้าบ่ได้ เดี๋ยวผู้อื่นมาหยอกเนาะ <laughs> อาการก็ได้ <laughs> โอ้ยหยอกก็บ่นั่นดอก หยอกก็บ่ได้หยอก กับเพิ่นหรอก หัวอากาศก็ ธรรมดาล่ะเนาะ ก็ต้องเฝ้าแหน่ธรรมดาเนาะแม่นบ่ <laughs> ถูกใจก็ได้ เนี่ยมันเสียงฝนเนี่ยเสียงน้ำเด้เสียงน้ำ <laughs> บ่ได้เนาะบัดนี้เนาะ ภาษาอังกฤษบ่ได้เนาะ โอ้ยมีแต่บ้านเด้อพ่อเลย โอ้อากาศโหแต่กวาดมา เอ้ยเนาะบัดนี้เนาะ สวัสดีครับผมภาษาอังกฤษนี่อิหยัง เมื่อเจอกวาดมาผู้ใดเนาะ อ่านบ่ออกเด้อขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผมภาษาอังกฤษ <laughs> สาวฟ้าก็หัวใจกอด ครับ กำลังหัวใจอันอีปูมาให้ ขอบคุณหลายๆครับ อ่านอ่านจ้ะอ่านอ่านจ้ะ อ่านอ่านจ้ะเลย อิหยังอ่านอ่านจ้ะ <laughs> อ่านวางได้บ่ มันบ่ออก สาวนาก็หัวเตะกอดมา เลยไปเรียนบ่ล่ะมื้อนี้ เลยไปเรียนบ่ ไปเรียนอยู่บ่ อากาศดีบ่มื้อนี้ พี่เรียน อ่านว่าจังไดน้ออ่านว่าจังไดน้อ โอ้ยอ่านบ่ออก <laughs> อ่านบ่ออกอ่านบ่ออก อ่านว่าไงบ่ อ่านบ่ออก อ่านว่าไงบ่ มื้อนี้ มื้อนี้อู้จ้ามื้อนี้อู้จ้าโอ้มื้อนี้บ่ไปบ่ มื้อนี้บ่ไป มื้อนี้บ่ไปแม่นบ่ เลาะหาลาแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า แม่นแหล้วเนาะ ไปจักมื้อก็ได้เด้อ เนาะไปจักมื้อก็ได้เนาะ พักจักมื้อ เป็นภาษาอังกฤษก็หัวใจกอดมาให้ขอบคุณหลายๆครับผม พี่อยู่พี่สวัสดีครับผมสาวไทย นายกพินสวัสดีครับผมหัวใจกอดมา สวัสดีครับผมพี่อยู่พินสาวน้อยลูกสาวพ่อก็หัวใจกอดมา พี่อยู่พินก็หัวใจกอดมาสีดวง ขอบคุณหลายๆครับผมพี่อยู่พินดีจ้าจากน้องสาว พรพิภาคุณงาม <laughs> วันนี้อู้วันนี้ อ้าย แม่นแล้วมันบ่อยู่เศร้าเนาะ สวัสดีน้องเสือว่าจังจากพี่ยุพินสวัสดีครับผมสวัสดีมีความสุขครับ อู้อู้มื้อนี้อู้งานอู้งานแม่นบ่ <laughs> อู้งานอู้งาน สวัสดีทักทาย ทุกบ้านเด้อค่ะจากพี่ยุพินเด้อครับ ปีหลุยปีหลุยด้วย ปีหลุยฮ่าฮ่าปีหลุยเลย เพิ่งเข้าบ้านครับอย่างอยู่ที่นี่ผมก็เลยหลายครับพี่ เราไทยก็งามโอ้เจอก่อนมาครับเพิ่งหลายครับคนดีคนเก่ง คนน้ำใจเด้อ ได้ยังไงก็ถือมาให้กำลังใจ ไล่ถึงไล่ยังไงก็มายังไงขอบคุณหลายครับน้ำใจงาม น้องสาวบาไทยสวัสดีจ้าจากที่จะขึ้น มีรามกันรู้แบบเมืองมาให้เนาะ มางามเลยลูกนะ มีหน่อย เนาะ เพื่อนหลายกับผม พี่โยพินสวัสดีจ้าจากพี่กระดำหัวใจกับปอดมากขอบคุณหลายครับผม นี่จ้าพี่โยธินว่าจังได๋ อยากโดดสระเด้ <laughs> โดดจั่งใดสระน้อยๆ นี่ <laughs> เลี้ยงปลาไว้ <laughs> โดดลง โอ้ย ไข้คันขนาดนั้น หัวอาหารให้มันกินเนาะ พี่จ๋า พี่ยุพินจากสาวนะ น้องมาดาม น้องมาดาม โอ้ สวัสดีสนะ โดดสระ โดดสระ โอ้ อักอัก <laughs> คุณภาษาอังกฤษเราว่าโดดสระ โดดสระ แต่โอ้ ใจปล่อยมาก ขอบคุณหลายๆ ครับผม มีปิงกับหมักหอย มีปิงกับบักหอยคัน บ่น้อค่ะ บ่ บ่ <laughs> บ่อยาก เออ มีเป็นไหนนะ คุณภาษาอังกฤษก็ โอ้ ดอกกุหลาบให้ ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ย ฮอดเวลาแล้วเนาะ วันนี้เนาะ ขอบคุณน้ำใจหลายๆ เด้อ เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณบ้านใหญ่ที่มาดามเด้อครับ ขอบคุณบ้านใหญ่ที่มาดาม ขอบคุณบ้านใหญ่ที่มาดาม ขอบคุณลูกชายกิตตินา ขอบคุณพี่ยุพิน ขอบคุณไอ้พี่ภาษาอังกฤษเด้อ ครับ บ่จักชื่อเรา อ่านบ่ออก ขอบคุณหลายๆ ครับผม เจอกันใหม่เนาะ นอนหลับฝันดีเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ บ๊ายบาย